Test test 1 2 1 2 ขอแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองก่อนนะครับ เสียงชัดไหมครับใครดูอยู่เสียงชัดไหมถ้าเสียงชัดพิมพ์1พิมพ์2ให้หน่อยนะครับ อยากให้ดูหุ้นตัวไหนหรือว่าวิเคราะห์หุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับใครดูอยู่คอมเมนต์นะครับ โอเค เสียงชัดอยู่ดูในมือถือแล้วเสียงชัดนะครับดูหลังบ้าน YouTube Studio แป๊บ โอเคเรามาดูภาพรวมตลาดก่อนนะครับวันนี้ ดัชนีตลาดหุ้นไทย SET Index ในรอบ 5 เดือน ของปี 2024 ก็ทรงๆนะครับก็อยู่ที่ 1,350 จุดถึง 1,400 จุดก็ ไม่ค่อยไปไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ซื้อหุ้นไทยในราคาที่ถูกนะครับถูกมากนะ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่ม SET 50 นะครับไปดูภาพรวมตลาดก่อนนะครับ SET Quote เมนู quote ใครดูอยู่คอมเมนต์หน่อยนะครับเสียงชัดไหม ก็ตอนนี้ PE หรือว่าราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิ ที่บริษัททำได้ของตลาดหุ้นไทยหรือว่าตลาด SET Index ก็อยู่ที่ 17 เท่านะครับก็ไม่ถือว่าไม่แพงครับ เรามาดูย้อนหลังใช้ Time Frame เป็น Time Frame Week ดีกว่า Time Frame Day เนี่ย Time Frame Day ก็ได้นะ Time Frame Week จะยาวไป Time Frame ก็คือ 1 แท่งเทียนจะเท่ากับ ช่วงเวลาที่เราต้องการอย่างเช่น1 Time Frame Day คือ 1 แท่งเทียนจะเท่ากับ 1 วันนะครับ ถ้า Time Frame Week ก็ 1 แท่งจะเท่ากับ 1 อาทิตย์ เนี่ยเมื่อปี 2023 เนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทย SET Index ถือว่าขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวันที่ สักวันที่ 26 มกราคมปี 2023 เนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทย SET Index ขึ้นไปเกือบ 1,700 จุดนะครับ ซึ่งราคาหรือว่าราคาหุ้นหรือดัชนีหุ้นเนี่ยมันมีขึ้นแล้วก็มีลงได้นะ อย่างดัชนี S&P 500 หรือว่า NASDAQ ของอเมริกาตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แต่เรามาดูพูดถึงตลาดหุ้นไทยนะครับ วันนี้เดี๋ยววันหลังจะมา ดู วิเคราะห์หุ้นอเมริกากันบ้าง แต่วันนี้ขอหุ้นไทยก่อน ในรอบ1ปีล่าสุดเนี่ยดัชนี SET Index ก็ลงมาถึง ประมาณ 250 จุดนะครับ ถือว่าลงมาเยอะมาก แล้วก็หุ้นในเซ็ต50 หรือว่าบริษัท 50 อันดับ ของตลาดหุ้นไทยที่มีมูลค่าทางตลาดหรือว่า Market Cap สูงที่สุดเนี่ยราคาร่วงลงมาเยอะ อย่างกลุ่มธนาคารนะครับ อันนี้ก็ให้ดูภาพรวมตลาดก่อน ทีนี้เรามาดูเป็นรายตัวที่อยู่ในเซ็ต50อย่างเช่นโรงไฟฟ้านะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างเช่นพวกบีกิมหรือว่า ราชบุรีนะครับ ก็ลงมาเยอะ แล้วก็บริษัทก็ มีกำไรสุทธิประมาณ 5,000 ล้านบาทในปี 2023 ซึ่งเปอร์เซ็นต์ยิวหรือว่าเปอร์เซ็นต์เงินปันผลก็อยู่ที่ประมาณ 5.6% กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะจ่ายเงินปันผลค่อนข้างเยอะนะครับ 4-5% แต่ว่าถ้าเป็นกัฟเนี่ย กัฟเขาจะเน้นเติบโตนะครับ แล้วเขาก็จะงด กัฟมันจะเป็นโรงไฟฟ้าที่จ่ายเงินปันผลน้อยนะครับ แต่หุ้นที่กัฟถืออย่างเช่นอินทัชนะที่เป็นบริษัทแม่เอสก็จ่ายเงินปันผลให้กัฟเยอะนะครับ PE กลุ่มโรงไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 เท่านะครับ ในรอบ 3 เดือนล่าสุด หุ้นลาดก็ลงมา 3% นะครับ เราไปดู กราฟย้อนหลังนะ Time Frame Day เนี่ยราคาไหลเป็นน้ำตก ราคาไหลเป็นน้ำตก แต่ว่าบริษัทยังสามารถประกอบธุรกิจ แล้วก็ คนยังใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน แล้วก็การที่ เดือนที่แล้วที่ Microsoft มาที่ประเทศไทยแล้วประกาศว่าจะตั้ง Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลนะครับ การตั้งศูนย์ข้อมูลนะครับ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆนะ ก็ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับ แล้วประเทศไทยก็เป็นแหล่ง ในการผลิต ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์ค่อนข้างดีโดยเฉพาะภาคอีสานนะ อันนี้เป็น Time Frame Day ของหุ้นราชบุรีนะครับ วันที่ 12 มกราคม 2023 หุ้นราชบุรีก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ 44 บาทต่อหนึ่งหุ้น แล้วตอนนี้มันก็ลงมา 28 บาท แสดงว่า ลดลงมาเกือบ 50% นะครับ ถ้าเราซื้อตอนนี้ก็ได้ต้นทุน ในราคาที่ถูก แล้วก็อาจจะไป ขายตอน มันราคาขึ้นสัก 20% 30% ครับ เป้าหมายของผมเนี่ยคือ ถ้าบวก 5% บวก 10% ไม่ขายครับแต่ว่าถ้าบวก 20% 30% ค่อยขาย นั่นก็คือเราต้องหาจังหวะในการเข้าซื้อด้วย เรามาดูที่กลุ่มธนาคารนะครับ อย่างเช่น หุ้น KBank หรือธนาคารกสิกรไทย ในรอบ1เดือนล่าสุดเนี่ยหุ้น KBank บวก 5.9% นะครับ ซึ่งพอร์ตผมก็มีหุ้น KBank อยู่พอสมควรตอนนี้ หุ้น KBank ในพอร์ตผมก็บวกประมาณ 7% นะครับ แต่ยังไม่ได้ขายหรอก แล้วก็ ในงบการเงินของหุ้นธนาคารกสิกรนะครับ ก็ปี 2023 เนี่ยกำไรสุทธิดีกว่า 2022 นะครับ แล้วก็ ในกลุ่มธนาคาร KBank ถือว่ามีกำไรมากที่สุดนะครับ ขอดูเป็นภาพใหญ่เลยแล้วกัน เป็น Time Frame Week ไปเลย สะใจดี Time Frame Week ก็ 1 แท่งเทียนจะเท่ากับ 1 อาทิตย์นะครับ เนี่ยหุ้น KBank เคยขึ้นไป 243 ประมาณ 240 บาทต่อหุ้น ต้นทุนหุ้น KBank ของผมนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 126 บาทนะครับ แล้วผมลองกดเครื่องคิดเลขก่อน ว่าจะไปขายเท่าไหร่ 126 คูณ 1.3 ก็ประมาณสัก 160 มีโอกาสขึ้นไปได้ถึง 160 เพราะว่า ดอกเบี้ยธนาคารก็จริงๆธนาคารก็มีรายได้จากการปล่อยสินเชื่อ ส่วนบุคคลหรือสินเชื่อเงินกู้ต่างๆ แล้วก็ดอกเบี้ยพวกบัตรเครดิตนะครับ เยอะมากนะครับ กรณีที่จ่ายไม่ตรงนี้ก็จะเสียดอกเบี้ยประมาณ 25-28% ต่อปี ต่อไปมาดูที่หุ้น InTouch Holding InTouch Holding เนี่ยเป็นบริษัทแม่ AIS โดยการ ถือหุ้น AIS อันดับหนึ่งอยู่ที่สัดส่วนอยู่ที่ 40.45% นะครับ ในรอบ 1 เดือนล่าสุดหุ้น InTouch ก็บวกมา 2.26% นะครับ PE ก็อยู่ที่ 15 เท่า เปอร์เซ็นต์เงินปันผลอยู่ที่ 4.7% นะครับ EPS หรือว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นก็อยู่ที่ 1 บาท InTouch เนี่ยหลังจากที่กัฟเข้ามาซื้อกิจการแล้วก็ตอนนี้กัฟเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งของ หุ้น InTouch นะครับ ปกติเนี่ยหุ้น InTouch ก็อยู่ก่อนกัฟมาซื้อกิจการราคาก็ sideway อยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทนะครับ แล้วพอกัฟมาซื้อหุ้น InTouch ก็ราคาก็พุ่งไป 90 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ปัจจุบัน InTouch ก็ ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยไปไหน ก็ อยู่ที่ 67 บาท 50 สตางค์ แล้วก็ปัจจุบันมีคนนิยมใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานหรือว่า เพื่อความบันเทิงไม่ว่าจะเป็น ดู YouTube TikTok นะครับ หรือว่าเล่น Facebook นะครับ แล้วผลประกอบการล่าสุดของ AIS ก็ กำไรเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูที่ OR หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกก็คือปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็ พวกธุรกิจไลฟ์สไตล์ที่เป็นร้านค้าสะดวกซื้ออย่างเช่น Texas Kitchen หรือว่า ร้านคาเฟ่เมซอนนะครับ ใครดูอยู่คอมเมนต์หน่อยนะครับ ตอนนี้คนดู 3 คนเยอะมากนะครับ ปกตินี่คนดู 1 คนนะ เสียงชัดไหมถ้าเสียงชัดพิมพ์ 1 พิมพ์ 2 กดไลค์คลิป หรือว่าอยากให้ดูวิเคราะห์หุ้นตัวไหนดูงบการเงินหุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Stock For Life Thailand ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การลงทุนในหุ้นไทยแล้วก็หุ้นอเมริกานะครับ OR นะครับ ก็ธุรกิจกลุ่มไลฟ์สไตล์พวกร้านค้า Amazon แล้วก็ Texas Kitchen ที่เป็นร้านขายทอดก็ กำไร ดีนะครับ ส่วนธุรกิจ Mobility หรือธุรกิจขายน้ำมันก็ ลดลง 0.4% เทียบ ปีต่อปีในไตรมาส 1 ปี 67 เทียบกับไตรมาส 1 ของปี 66 ครับ แต่ตอนเนี้ยหุ้น OR ถือว่าลงมาเยอะมากนะครับ ใช้ Time Frame Week มันจะ ไหลเป็นน้ำ เวลาเราซื้อหุ้นนะครับ เราควรซื้อหุ้นที่มี รายได้แล้วก็กำไร ค่อนข้างสม่ำเสมอ ถ้าจะให้ดีก็กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ซื้อในราคาที่เหมาะสม โดยที่ไม่ต้องไปซื้อตอนที่มันยอดดอยเกินไป หรือว่า ตอนที่ราคามันทำจุดสูงสุดตลอดกาลอย่างเช่นหุ้นอเมริกานะ NVIDIA ตอนนี้ราคามันขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับ ราคาขึ้นมาเยอะจนทำจุดสูงสุดตลอดกาลตอนนี้ หุ้น NVIDIA 1 หุ้นเนี่ยประมาณ 1,000 ดอลลาร์นะครับ หมายความว่าถ้า เวลามันลงมันก็จะลงมาลึกได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะมันก็ต้องนักลงทุนก็ต้องขายทำกำไรบ้างนะครับOR ตอนนี้ก็ ลงมาเยอะแล้วก็เป็นโอกาสสะสมนะครับ ผมก็ทยอยสะสมเนี่ย ปี 2024 นะครับ 18 ธันวาคม 2023 นะราคาที่ประมาณ 20 บาทครับ อันนี้ผมใช้ สตรีมมิ่งบนโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าหุ้นที่ผมถือซื้อแล้วก็ถือ ก็รอขายตอนมันราคาขึ้น 20% 30% แล้วก็ เอาไปซื้อตัวอื่นที่ราคาถูกนะครับ เราก็จะได้ พลังดอกเบี้ยทบต้นในการให้ผลตอบแทนไปทบต้นทุนนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็จะได้เงินปันผล ทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆ นะครับ แต่เราก็ต้องซื้อบริษัทที่มี กิจการแล้วก็ทำธุรกิจนะครับ ไม่ใช่ไปซื้อพวกหุ้นปั่นที่ ปั่นราคาหุ้นเฉยๆนะครับ โดยที่ พื้นฐานไม่ดีนะครับ หรือว่าบริษัทขาดทุนอะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรไปซื้อนะครับ BDMS โรงพยาบาลกรุงเทพขอดูนิดนึงนะครับ BDMS หรือโรงพยาบาลกรุงเทพตอนนี้ PE ก็อยู่ที่ 30 เท่า ซึ่ง หุ้นแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างเช่นกลุ่มธนาคารกลุ่มอสังหาเนี่ย PE จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 เท่านะครับ แต่ถ้าเป็น พวกกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย PE จะประมาณ 30 เท่าครับ แต่ตอนนี้หุ้น BDMS ก็ยังราคามันขึ้นมาเยอะแล้วยังไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นสายสะสมหุ้นไปเรื่อยๆก็หรือว่า DCA โดยการ ซื้อหุ้นด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันในแต่ละเดือนหุ้น BDMS ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่น่า DCA นะครับ เนี่ยตอนนี้ราคาหุ้น BTS มันขึ้นมา 28 เกือบ 29 บาทต่อหุ้นซึ่ง ผมเคยซื้อหุ้น BDMS นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยต้นทุนประมาณ 22 บาท แล้วก็ไปขายทำกำไรที่ราคา 28 บาทต่อหนึ่งหุ้นนะครับ ตอนโควิดนะครับลงมาประมาณ 18 บาท มาดูที่ BTS Holding ครับ ในรอบ 3 เดือนล่าสุดราคาหุ้นก็บวกมา 16% หุ้น BTS ในรอบ 3 เดือนล่าสุดเนี่ยเคยลงไปประมาณ 4 บาท 80 สตางค์ต่อ 1 หุ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผลประกอบการของเคอรี่ที่ BTS ไปถือหุ้นเนี่ยขาดทุนนะครับ แล้วก็ JMart ก็ขาดทุนรวมถึง VGI นะครับ VGI ที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับทำธุรกิจ เกี่ยวกับสื่อโฆษณาที่ติดบนรถไฟฟ้านะครับ ก่อนโควิดเนี่ยหุ้น BTS ทำ New High นะครับที่ 14 บาท ประมาณ 14 บาทต่อหุ้น แล้วราคาก็ติดลบมาช่วงโควิดนะครับ เพราะว่า ก็ BTS ก็เป็นหุ้นในกลุ่มขนส่งนะครับ โลจิสติก จาก 14 บาท New High รอบล่าสุดเมื่อปี 2019 เดือน พฤศจิกายนก็ลงมา ที่ 8 บาท 50 แต่ตอนเนี้ย ราคาหุ้น BTS ลงมาต่ำกว่า ช่วงมีโควิดอีกนะ เมื่อประมาณสักเดือนมีนานะครับ BTS เคยลงไปสัก 4 บาท 80 สตางค์ต่อ 1 หุ้น แล้วก็ตอนนี้ก็เด้งมานิดนึง แต่ BTS ก็มีสภาพคล่องค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ มีการจ่ายเงินปันผลถึงแม้ว่าผลประกอบการ ในงบการเงินปี 66 BTS จะขาดทุนนะครับ แต่เขาก็ สามารถจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้ในอัตราส่วนจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 5% ก็แสดงว่าเขามีเงินสดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ ก็กทม.ก็จ่ายหนี้ BTS ส่วนงานที่งานไฟฟ้าและงานระบบนะครับ มีใครดูอยู่ไหมครับ คอมเมนต์พิมพ์ 1 พิมพ์ 2 ให้ระบบ YouTube ดันคลิป CPO ก็กำไรเพิ่มขึ้นนะครับกำไรของ บริษัทไปดู งบการเงินดีกว่า ปี 2024 โอเค ดูงบการเงินในสตรีมมิ่งแล้วมันจะงงๆ CPO เนี่ยคือราคาขึ้นไปเกือบๆ90 บาทนะครับ ก็ลงมาช่วงโควิดก็ลงมาลึกค่อนข้าง พอสมควรเนี่ย ตอนเนี้ยราคาหุ้น CPO เนี่ยลงมาเท่าโควิดเลยนะครับ จริงๆนะ เดือน ตุลาปี 2020 เนี่ยราคาหุ้น CPO ก็ อยู่ที่ 58 บาท แล้วตอนนี้ก็ลงมาที่ 58 บาท นั่นก็คือ เป็นโอกาสค่อนข้างดีในการสะสมหุ้น CPO ในการซื้อหุ้น CPO แล้วก็ เมื่อประมาณเดือนมกราช่วงต้นปีของปี 2023 ปีที่แล้วนะครับ ราคา CPO ก็เคยขึ้นไป 70 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ มีใครอยากให้ ดูหุ้นตัวไหนไหมครับ อันนี้ผมดูแต่หุ้นในเซ็ต50นะครับ เพราะว่า บริษัทมีรายได้แล้วก็กำไรค่อนข้างแน่นอน ครับ กลุ่มธนาคาร BDMS ดูไปแล้ว InTouch ดูไปแล้ว AOT แล้วกัน บริษัทท่าอากาศยานไทยสนามบินสุวรรณภูมิดอนเมือง แม่ฟ้าหลวงภูเก็ตนะครับ มาดูที่เมนูโค้ด Real Time AOT ก็หลังจากที่มีโควิดก็บริษัทขาดทุนสุทธิ 2 ปีนะครับ แล้วก็ เมื่อปี 2022 ก็เริ่มมีรายได้ แล้วก็กำไรเริ่มเพิ่มขึ้น ปี 2023 เนี่ยกำไรรู้สึกกำไรสุทธิของ AOT จะอยู่ที่ประมาณสัก 8,700 ล้านบาทนะครับ แต่งบการเงินของปี 2024 ในไตรมาส 1 ก็ ดูในสตรีมมิ่งได้ไหมเนี่ย Q1 2024 Net Profit ในงบการเงินของหุ้น AIT ไตรมาส 1 ของปี 2024 ก็มีรายได้อยู่ที่ 15,700 ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 4,500 ล้านบาท หมายความว่า ถ้ากำไรสุทธิเท่ากับไตรมาส 1 แล้วก็เอาคูณ 4 ไปเนี่ยก็ ในปี 2024 เนี่ย AIT ก็จะมีกำไรสุทธิประมาณ 18,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ PE ก็จะลงมา ตอนนี้ PE หุ้น AIT ก็อยู่ที่ประมาณ 55 เท่านะครับ เพราะว่าบริษัทเริ่มแต่ก่อนเนี่ย PE AIT หลังโควิดใหม่ๆก็อยู่ที่ประมาณ 70 เท่า 80 เท่า แล้วตอนนี้ กำไรเริ่มเพิ่มขึ้นก็เลย PE ก็เลยโดนลดลงนะครับ หุ้น AIT เคยขึ้นไปประมาณ 80 บาทต่อ 1 หุ้นเมื่อปี 2019 เดือนพฤศจิกายนนะครับ พอมีโควิดก็โดนเต็มๆนะครับ ผมก็ได้เก็บหุ้น AIT ตอน ราคา 49 บาทต่อ 1 หุ้น แล้วก็ไปขาย 65 นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นภาพรวมหุ้นในกลุ่ม SET50 ที่อยู่ใน เมนู Watchlist นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ ให้คลิปนี้ด้วยเพื่อให้ระบบ AI YouTube ดันไปให้มันเปิดการมองเห็นให้คนอื่นได้เห็นคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนช่องก็สามารถ โดเนทโดยการส่ง Super Thanks ที่เขียนคำว่าขอบคุณขั้นต่ำ 40 บาทต่อครั้งหรือว่า เป็นการสมัครสมาชิกรายเดือนในที่ขั้นต่ำ 50 บาทต่อเดือนตกวันละ 2 บาทนะครับ ไว้เจอกันครั้งต่อไปลงทุนอย่างมีสติและมีความรู้นะครับใช้เงินเย็นในการลงทุน ฟังคนอื่นได้แล้วก็ตัดสินใจซื้อขายด้วยตัวเองนะครับไว้เจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ